สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับสำหรับคลิปนี้ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยว เรามาเริ่มต้นกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกครับโยงไปในส่วนของสัญญาฉบับใหม่ ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ ซึ่งตามรายงานจากสื่อโปรตุเกสนะครับ สื่อโปรตุเกสรายงานมาก่อนแล้วก็จะมีสื่ออังกฤษเนี่ยรายงานตามๆกันที่คล้ายกันนะครับก็คือ การที่สโมสรแมนยูเนี่ย ใกล้ที่จะมีการตกลง สัญญาฉบับใหม่กับบรูโน่ได้แล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าสัญญาจะเพิ่มไปอีก5ปีด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีการอัพค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆบรูโน่กับแมนยูเนี่ย มีการพูดคุยกันมาตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาแล้ว ตามข้อมูลเพิ่มเติมจากโรมาโน่นะที่เคยมีรายงานกันออกมาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จนถึงตอนนี้ก็จะมีการได้บทสรุปกันละ เหตุผลที่มันมีความล่าช้าเนื่องจากว่า แมนยูมีการเปลี่ยนแปลง ในตำแหน่งผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็เรื่องของสภาพทีมที่ มันไม่มีความคงเส้นคงวานะครับทำให้การเจรจามันก็เพิ่มความล่าช้าไปอีกแถมทั้งนักเตะเองก็ ยังไม่อยากพูดคุยสัญญาฉบับใหม่ด้วยไม่ได้เร่งรีบนะครับเพราะฉะนั้นก็รอกันได้สัญญาเก่าก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็มีการรายงานเพิ่มเติมอีกนะว่ามิเกลปินโตเนี่ยเอเย่นของบรูโน่ได้มีการติดต่อไปยังแมนยูเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการพูดคุยแบบยกระดับการพูดคุยแล้วกันในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยบทสรุปเนี่ยยังไงก็ต้องต่อนะครับแมนยูก็ยอมอยู่ละเป็นการอัพค่าเหนื่อยเป็นการ อัพเรื่องของสัญญาให้บรูโน่เนี่ยอยู่กับทีมต่อไปอีกแบบระยะยาวนะครับ ซึ่งเทเลกราฟเนี่ยรายงานเพิ่มเติมนะว่าค่าเหนื่อยของบรูโน่เนี่ย จะสูงขึ้นเป็น 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ภายใต้สัญญาฉบับใหม่ที่บรูโน่จะได้รับก็คืออยู่กับกุนซือใหม่ก็ได้สัญญาใหม่ด้วยประมาณนั้นนะนี่คือรายงานกันออกมาจากเรื่องของบรูโน่ทั้งสื่อของโปรตุเกสแล้วก็สื่อของอังกฤษรายงานเสียงเดียวกันนะครับก็จะมีการ confirm ซึ่ง หลังจากบรูโน่เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็น ดาวิดเดกาลุคชอนะครับ แล้วก็ผมจำไม่ได้แล้วว่าใครคนหนึ่งนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยสองคนนี้ครับที่น่าจะได้รับสัญญาฉบับใหม่ นะคนต่อไปนะครับบรูโน่ลุคชอเดวิดเดกานะประมาณนี้นะครับส่วนคนต่อไปก็รอติดตามกัน ขณะเดียวกันครับเรื่องราวต่อมาถ้าเกิดอีริกเทนฮากเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะมีการจัดแจง อะไรเป็นอันดับต้นๆนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังกันดีกว่านะครับ สิ่งที่เทนฮากต้องเร่งรีบแก้ไขเนี่ยเรื่องแรกก็ต้องโยงไปในเรื่องของตำแหน่งกัปตันทีมนะครับซึ่งสำหรับเรื่องแรกครับก็ต้องโยงมาที่เรื่องของกัปตันทีมนะครับ ซึ่งแฮร์รี่ แม็กไกวร์กัปตันทีมณปัจจุบันเนี่ยโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในช่วงซีซั่นนี้นะครับเนื่องจากว่าฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่นะครับแล้วก็มีความผิดพลาดหลายต่อหลายครั้งทำให้แฟนผีทำให้กูรูหลายคนก็ เริ่มมีการพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ไหมเรื่องของกัปตันทีมในช่วงซีซั่นหน้าหลังจากที่ทางเอริกเทนฮากเข้ามานะครับ โดยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องของกัปตันทีมเนี่ยไปเป็นดาบิด เดคาที่มีคุณสมบัติที่ดีกว่าหรือว่าโรนัลโดบรูโน่อะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือเรื่องแรกนะ ส่วนเรื่องที่2ครับอนาคตของคริสเตียโนโรนัลโดจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดพี่โดอยู่กับทีมต่อไปเนี่ยจะมีการจัดแจงตำแหน่ง การันตีโอกาสอะไรอย่างไรในเรื่องของอนาคตของเจ้าตัวนะครับถ้าเกิดอยู่กับทีมต่อไปนะฮะหรือจะมีการแยกทางกันเลยในช่วงซัมเมอร์นี้อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเกี่ยวกับอนาคตของพี่โดเรานะครับภายใต้การคุมทีมของเทนฮากถ้าเกิดเข้ามา รับงานจริงๆนะครับ เรื่องที่3ครับก็คือจัดการเกี่ยวกับมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวรับนี่แหละ เทนฮากต้องการมิดฟิลด์รายใหม่หรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์หรือใช้ของที่มีอยู่ต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใช้ของที่มีอยู่ต่อไปอย่างแม็กเฟรดเนี่ยจะมีการปรับใช้อย่างไรนะครับอันนี้ก็น่าสนใจถึงแม้ว่าจะซื้อรายใหม่เข้ามาก็จะมีการวางจะมีการจัดระบบอย่างไรให้มันลงตัวนะครับเพราะว่านี่คือตำแหน่งที่มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะในช่วงหลัง นะ ส่วนตำแหน่งที่4นะครับก็คือผู้รักษาประตูเรื่องที่4เนี่ยนะครับ อนาคตของเดวิด เดเคอานะครับเดเคอาจะหมดสัญญากับแมนยูในช่วงปีหน้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูต้องตัดสินใจว่าจะต่อสัญญาใหม่หรืออะไรอย่างไรนะครับจะแยกทางไหม ก็น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ดีนเฮนเดอร์สันที่เป็นผู้รักษาประตูมือดีคนหนึ่ง ก็น่าสนใจเกี่ยวกับอนาคตนะครับว่าเทนฮากจะเก็บดีโน่เอาไว้ใช้งานเองนะครับหรือจะปล่อยออกจากทีม ในรูปแบบการยืมตัวหรือแบบถาวรก็ติดตามรอดูกันด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่5ก็คือมาคารัสฟอร์ดนะครับในช่วงซีซั่นนี้ผลงานไม่ดีครับแถมทั้งมีข่าวออกมาว่าเจ้าตัวเตรียมที่จะพิจารณาเรื่องของอนาคตของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งก็ว่ากันว่าน่าจะรอผู้จัดการทีมคนใหม่มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเทนฮากเข้ามาถ้าเกิดแรดฟอร์ดอยู่กับทีมต่อไปเนี่ย จะมีการเค้นฟอร์มแรดฟอร์ดออกมาอย่างไรก็น่าสนใจ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยจะยอมปล่อยไปเลยไหมในช่วงซัมเมอร์นะฮะ นี่คือ 5 เรื่องที่ เป็น 5 เรื่องสำคัญน่ะที่เทนฮากถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยต้องรีบจัดการโดยด่วนนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับก็มีรายงานจากคริสเตียนฟอลนะครับซึ่งเป็นนักข่าวคนดังจากสปอร์ตบิล สื่อจากฝั่งเยอรมันนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่า อันโตนิโอ รูดิเกอร์ไม่ปิดโอกาสการย้ายทีมแบบฟรีๆครับซึ่งมีโอกาสที่จะเป็น Manchester United คู่ลีกร่วมลีกกันนะครับ ซึ่งเรื่องของข้อผูกมัดเนี่ยเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยเนี่ยแมนยูน่าจะจ่ายไว้แต่อีกเรื่องหนึ่งที่รูดิเกอร์รอดูอยู่ รอที่จะเข้าพูดคุยอยู่ก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูนะครับ ถ้าเกิดแมนยูมีการ confirm เรื่องของผู้จัดการทีมแล้วเขาก็ขอฟังโปรเจกต์เกี่ยวกับผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูก่อนว่าจะมีทีท่าจะมีเรื่องของการวางระบบระเบียบอย่างไรกับสโมสรแมนยูก่อนที่จะมีการตัดสินใจ แต่ว่าเรื่องของการย้ายรูดิเกอร์เนี่ยเปิดกว้างมากๆครับ ไม่ใช่แมนยูทีมเดียวยังมีบาเยิร์นยังมียูเว่ยังมีเรอัล มาดริดที่มีข่าวร้อนแรงเช่นเดียวกันด้วย ส่วนในรายของบิซูม่านะครับ แมนยูก็มีข่าวเชื่อมโยงกับมิดฟิลด์ตัวเก่งของไบรตันรายนี้เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เหมือนกับมีโอกาสแล้วนะครับล่าสุดมีการอ้างกันออกมาครับว่าอีฟบิซูม่า ได้มีการแจ้งไปยังสโมสรไบรตันระดับบอร์ดนะฮะบอร์ดของสโมสรไบรตันว่าเขาเนี่ยต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับ ท่ามกลางความสนใจจากหลายๆสโมสรอย่างเช่นแมนยูที่มีการเช็คฟอร์มมาหลายต่อหลายครั้งแล้วแล้วก็มีการ list รายชื่อบิซูม่าไปก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังมี Liverpool มีซิตี้นะครับมีเลสเตอร์ซิตี้มีนิวคาสเซิลก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าไบรตันก็พร้อมที่จะปล่อยแหละแต่ว่าต้องมาในราคาที่เหมาะสมจริงๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะราคาเท่าไหร่แต่ว่า น่าจะสูงพอสมควรนะครับ ส่วนประเด็นปิดท้ายกันครับก็เป็นข่าว gossip เหมือนเดิมนะครับมีรายงานจากนักข่าวสัญชาติฮอลแลนด์เนี่ยนะครับชื่อว่า แลนกาดอฟนะฮะแลนกาดอฟเนี่ยก็มีการรายงานเรื่องของเมทไทเดลิกแล้วก็เฟงกี้เดยองนะครับซึ่งมันเป็นข่าวบางมากๆนะครับผมต้องบอกอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าผมเข้าไปดูในทวิตของนักข่าวคนนี้คือได้รับความสนใจค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าโอเค ก็เอามาเล่นกันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นนักข่าวสัญชาติฮอลแลนด์นะฮะ เขาบอกว่าความผูกพันระหว่างแมทไทเดลิกกับอีริกเทนฮากเนี่ยมันยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันมาตอนอยู่อาแจกนะครับซึ่งถ้าเกิดเดลิกเนี่ยได้รับสายโทรศัพท์จากอีริกเทนฮากเนี่ยก็น่าจะเชื่อกันได้ว่าแมทไทเดลิกเนี่ยน่าจะรับฟังความคิดเห็นของอีริกเทนฮากนะฮะ ก็อาจจะหมายถึงว่าถ้าเกิดเทนฮากเนี่ยมาคุมแมนยูอาจจะมีการโน้มน้าวแมทไทเดลิก มาร่วมทีมกันก็ได้ที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าเดลิกเนี่ย ก็ยังคงมีข่าว บางๆอยู่เหมือนกันเรื่องการย้ายทีมนะครับแมนยูก็เคยให้ความสนใจแมทไทเดลิกมาก่อนนะครับในตำแหน่ง ตัวรับนะฮะ ส่วนเรื่องของเฟรงกี้เดยองเนี่ยนักข่าวคนนี้เขาก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าอนาคตของเฟรงกี้เดยองกับบาร์ซ่าเนี่ยมันก็ไม่มีทางทราบครับไม่มีทางรู้ในช่วงซีซั่นหน้าว่าจะอยู่หรือจะย้ายนะครับแต่ถ้าเกิดเฟรงกี้เดยองเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นคงแล้วแหละ เขาเนี่ยต้องการมีความสุขให้มากขึ้นกว่านี้ก็ดูเหมือนว่าอีริกเทนฮากเนี่ย อาจจะไปโน้มน้าวเฟรงกี้เดยองมาร่วมทีมก็ได้นะครับเขารู้ว่าอีริกเทนฮากอยู่แมนยูก็อาจจะย้ายไปตามๆกันก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนี่คือการเล่นข่าว gossip กันออกมานะครับแล้วก็เรื่องของ เกี่ยวกับบทวิเคราะห์นะครับแล้วเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของบรูโน่เอามาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ